คู่มือการใช้งานแอปพลิเคชันช่างอาชีวะสำหรับช่าง วิธีการสมัครช่าง เข้าแอปแล้วไปที่สมัครสมาชิก จากนั้นไปที่ประเภทบัญชีผู้ใช้ ในตัวอย่างนี้เราจะสมัครช่างชุมชนนะครับ ไปที่ช่างชุมชน จากนั้นให้กรอกรายละเอียดของช่างชุมชนลงไปนะครับ ชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่อีเมล รหัสผ่าน ทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ แล้วกดปุ่มสีฟ้า ลำดับต่อไปให้เลือกประเภทช่างของตัวเองนะครับ เลือกพื้นที่ให้บริการและศูนย์ให้บริการที่เราสังกัดอยู่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มสีฟ้าเพื่อยืนยันการสมัครนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครช่างแล้วนะครับ รอการอนุมัติช่างจากทางศูนย์ได้เลยครับ การเข้าใช้งานแอปมีอยู่สองรูปแบบนะครับ แบบที่หนึ่ง ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันช่างอาชีวะ โดยใช้อีเมลและรหัสผ่านของทางศูนย์นะครับ และแบบที่สอง เข้าผ่านเบราว์เซอร์โดยใช้ ยู อาร์ แอล ในขั้นตอนตัวอย่างนี้จะพาทำผ่าน ยู อาร์ แอล นะครับ โดยใช้เบราว์เซอร์ ไปที่ ยู อาร์ แอล ด้านบน พิมพ์ fix it center dot in dot th ไปที่บัญชีผู้ใช้ จากนั้นกรอกอีเมลและ password ของทางช่างลงไปนะครับ กดเข้าสู่ระบบ จะพบกับแถบเครื่องมือของช่างนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ส่วนด้วยกันคือ คำสั่งแจ้งซ่อม ข้อมูลส่วนตัว แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ยกเลิกบัญชีผู้ใช้ และออกจากระบบนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการรับคำสั่งแจ้งซ่อมนะครับ ไปที่คำสั่งแจ้งซ่อม ให้ตรวจสอบนะครับ แถบที่สองอยู่ระหว่างการซ่อมนะครับ จะพบกับรายการแจ้งซ่อมที่ทางศูนย์ส่งเข้ามานะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ จะพบกับหน้ารายละเอียดคำสั่งแจ้งซ่อมที่ทางศูนย์ส่งเข้ามานะครับ เป็นชื่อศูนย์ รายการแจ้งซ่อม ข้อมูลช่างที่ให้บริการ และก็ข้อมูลผู้แจ้งซ่อมนะครับ ถ้าเราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถอัปโหลดภาพได้ โดยการกดปุ่มสีฟ้านะครับ แล้วแก้ไขสถานะคำสั่งซ่อม ในส่วนของแก้ไขสถานะการซ่อมนะครับ จะมีซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมไม่สำเร็จ ยกเลิกการซ่อม หรือยกเลิกนะครับ ในที่นี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ คลิกลงไปเลย เลือกรายการตามภารกิจนะครับ ว่าเราเป็นช่างประเภทไหนนะครับ กดช่างชุมชน กดตกลง ในส่วนนี้เราต้องกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุ การประเมินราคาค่าอะไหล่ ประเมินราคาค่าแรง จำนวนช่างซ่อมนะครับ แล้วกดตกลงไปเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของการรับคำสั่งแจ้งซ่อมจากทางศูนย์นะครับ กดตกลงไปเลย เราสามารถตรวจสอบได้นะครับที่สิ้นสุดสถานะการซ่อม จะพบกับรายการแจ้งซ่อมที่สำเร็จแล้วนะครับ ส่วนที่สองข้อมูลส่วนตัว เราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าข้อมูลส่วนตัวที่ทางศูนย์เราเพิ่มเข้าไปนั้น ถูกต้องหรือไม่ ถ้าต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวให้ไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวครับ เราสามารถเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ได้นะครับ ยกเว้นอีเมล กดยืนยันการแก้ไข วิธีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของช่างนะครับ ก็ไปที่รูปโปรไฟล์ และสามารถเลือกภาพได้จากแกลเลอรี่หรือว่าจากกล้องถ่ายรูปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันช่างอาชีวะสำหรับช่างนะครับ